เอาไหม ไม่สิค่อยเอาอันนี้ใช่ไหมโอเคงั้นเอาไปเลย ถ้าเกิดสีผมไม่เหมือนก็ขอโทษด้วยนะคะ คือว่าหานานมากอ่ะ อืม โอเคงั้นเอาสีนี้แล้วกัน ไม่โกรธกันนะคะ ก็เหมือนอยู่ ก็เหมือนอยู่เด้อ โอเค โอเค ไปดูกันต่อเลยค่ะ โอเค หาไม่เจออีกแล้ว เอาชุดนี้ไปแล้วกัน ขอโทษด้วยนะคะทุกคน ถ้าเกิดมันไม่ตรง เพราะว่าชุดนี้เราหาดูแล้วมันไม่เจอในกาชา ที่เราเล่นอยู่อะ เออ แล้ว ถ้าเกิดมีคนเจอในนี้อย่าลืมบอกเราด้วยนะคะ เพราะว่าเราอาจจะตาถั่วก็ได้ โอเค ไปดูกันต่อเลยค่ะ โอเคค่ะ เท่านี้ก็น่าจะหมดแล้วนะคะทุกคน สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้เนี่ย ฝากขอย้ำอีกทีฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ และตอนนี้ก็ได้เวลาย่อยน้องคนนี้แล้วนะคะทุกคน เอาล่ะ แต่ว่าตอนนี้ดูไม่ออกเลยว่าน้องนะคะ เป็นเพศหญิงหรือเพศชาย สำหรับคนที่นึกออก อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ด้านใต้คลิปด้วยนะคะ ว่าน้องเป็นเพศหญิงหรือเพศชาย คอมเมนต์กันมาเยอะ ด้วยนะคะ ถ้าคอมเมนต์ไหนถูกใจเดี๋ยวกดใจให้นะ